Alright test test Le Château เป็นเกมแนวสร้างเมืองแบบ minimal นะครับ ก็เป็นเกมแนวแบบ casual แบบเล่นชิวๆLe Château เป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าปราสาทหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ คือ Le Le มันแปลว่า the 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 Château ก็คือ castle นั่นเอง มันเป็นภาษาฝรั่งเศส เห็นว่าชื่อมันแปลกดี แล้วก็ตัวเกมมันดู minimal minimal ดีก็เลยหยิบมาลองทำดูแล้วกัน Le Château ยังเป็น demo อยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีวันที่จะออกแน่ชัด ถ้าเกิดว่าอยากลองก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ลองใน Steam เหมือนเดิม มาโอ้มีเวลา dev เนี่ย <laughs> demo มันมีเวลาด้วยเล่นได้ชั่วโมงเดียว ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจาก1ชั่วโมงแล้วมันจะให้เล่นอีกหรือเปล่านะ เล่นไง โอเค WASD move camera rotate camera ได้กดหนึ่งคือสร้าง กดคลิกขวาคือพัง แล้วก็พัง เมาส์กลางคือ duplicate change roof color R คือ rotate building switch building โอเค ไม่ได้ยากอะไร มาอ๋อ ไปได้เรื่อยๆเหรอ นี่คืออะไร นี่คืออะไรวะ อ๋อ บ้านเล็กๆเพลงมัน <laughs> เพลงมัน smooth แปลกๆ finish อ๋อ tile unlock is a tower but large ฮะ แล้วคือยังไง restart อ๋อ โอเค มันให้เลือกได้ว่าจะทำไซส์บ้านในพื้นที่แมปใหญ่ขนาดไหนอ่ะถ้าเกิดอันเดียวอ่ะ จบเลย Red House มันเหมือนมัน unlock ไปเรื่อยๆ อ๋อ อันนี้ไม่ให้ ไหนลองดิ ไซส์ใหญ่สุด อ๋อ ใหญ่สุดคือ5 โอเค โอ้โห อันนี้ดี หาย โอ้ มีแคมป์ไฟด้วย แคมป์ไฟแบบ pixel มากๆ น่าจะแคมป์ไฟใช่ไหม บ้าน กลับมาละ อ๋อ มันเหมือนเป็นกำแพงปะ นี่คืออะไร What is this <laughs> นี่คืออะไรวะ มันแบบ มันพิกเซลมากจนแบบ เอ๊ะ หิน น่าจะหิน จบ ตึดึง อ๋อ ไม่ได้เลยเลย โอเค ไหนลองเอาเล็กลงหน่อย นี่คืออะไร Change World Shape คืออะไรวะ โอ้ มันเป็นวงกลมได้ด้วย อ๋อ โอเค มีวงกลมกับสามเหลี่ยม โอ้ มันมีคนด้วยว่ะ ใช่ป่ะน่ะ ที่มันยิบกระดึบอยู่นั่นคือคนใช่ไหม หมุนยังไงวะ Rotate building กด R อือฮึ อ้าวไอ้นี่ไปไหนแล้ววะ มันไม่มีที่เป็นกำแพงแล้วอะ หาย หรือมัน random เหรอ เออว่ะ มัน random ว่ะ ไม่เหมือน เออ ต้องแบบว่า มันจะเป็นเซตนี้ให้ กดไปก่อนแล้วก็เซตนี้น่าจะเปลี่ยนแล้วปะ เออ ใช่ อันนี้มาแล้ว ไม่เหมือนที่คิดไว้ว่ะ เออ นี่ได้ปะ อ่ะ อันนี้พอได้อยู่ อืม เพลงมัน relax มากเลยว่ะ อืม เรียบร้อยแล้ว มันโล่งแปลกๆ โอเค อ้าว Finish building เปลี่ยนสีด้วย <laughs> อันเดียว อืม บ้านอันเดียว ไปแล้ว มันไม่ unlock อะไรให้เราเหรอ นี่คืออะไร นี่คือร่ม เฮ้ย <laughs> ทำไมมันมีเสียงวะ โอ้ ฝนตกด้วย เสียงคืออะไรวะ ไม่มีอันที่ต้องการเลยดิ อยากได้ปราสาทใหญ่ อือฮึ อืม อืมแต่เพลงเขาแบบ โน้ตน้อยๆแต่เขาทำดีว่ะ <laughs> มันเซนหน่อยๆนบ อือฮึครบ นั่นแหละมันไม่มีไอ้นี่แล้วอะไอ้ที่เป็นกำแพง อืมเอาตลาดไป ใช่นี่แหละที่ต้องการ อือฮึ โอ้ขาดอันเดียวโอ้ไม่ขาดเยอะ no no yes no อืม โอ้ยขาดอันเดียวเอง ต้องเอาอะไรไปใส่ข้างในแทนนี่คืออะไร หินเอาหินไป ขอกำแพงอันเดียว ไม่นี่แหละ เฮ้ย เออ เรียบร้อย นี่มันฮอกวอตส์ชัดๆเปลี่ยนสีได้ด้วยนี่ใช่ไหม Change color นี่ มันจะ minimal แบบแปลกๆต้องสีนี้ ปึ๊บ จบ อันนี้น่าจะดีกว่าปะอันนี้น่าจะมินิมอลกว่า เดี๋ยวลองทำเป็นบ้านเล็กๆ หรือจะแบบมินิมอลไปเลย เรียบร้อย 4x4 โอ้ มันไม่กลางว่ะ บ้าน ไม่มี ไม่มี ปราสาทสูง No where is ปราสาทสูง Yes แล้วก็ลบนี่ออก เออว่ะ มันทำอย่างนี้ได้นี่ว่ะ <laughs> คือไม่รู้ว่ามัน how to unlock tile นี่ไง เอาเขาดีดไปข้างนอกว่ะ Fill a three tile world completely อ๋อ มันเหมือนมันเป็น โอเค เพื่อที่จะได้ big tower wall gate farm make it bigger โอเค มันเหมือนมี achievement ด้วยเนี่ย โอเค ก็คือเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าจะได้ไอ้ฟาร์มก็คือต้องใส่ทั้งหมด เข้าไปใน world ที่เป็น 5x5 นี่เราใส่มั่วเลยเนี่ย เออมันก็ยังดูสวยอยู่นะ <laughs> เฮ้ย ได้แล้ว Wall with stair Bridge นี่ มีคนด้วย โอ้ เต็มเลย Wall Gate เฮ้ย แป๊บเลย ผมขอไปดูแป๊บ อ๋อ มีบางอย่างที่มันไม่ available ใน demo Have three house or more on a three tile world or bigger Farm Finish a build with only one object โอเค เรียบร้อย เอาเนี่ย5คูณ5เขาบอกว่าให้ จบด้วยแบบว่าใส่แค่อันเดียว อ่ะ คน อ๋อ หรือว่าเขา อันนี้หรือมันเก่าหรอวะ เขาไม่ได้อัปเดตไปเนี่ย โอเค โอเค Developer บอกว่าคือใน demo จะมีให้แค่ถึง 1 2 3 4 5 มีให้แค่นี้ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากที่เป็นออกจาก demo เนี่ย มันจะมีให้เพิ่มขึ้นอีก มันก็จะคือแบบ น่าจะ map น่าจะใหญ่อะ แล้วก็น่าจะมีให้ทำเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้คือแบบไอของที่แบบให้บิวมันยังมีน้อยอยู่ โอเค โอเค อันนี้ก็คือทำแบบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันจะมี water bridge ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ หรือมันอยู่ไหนวะ นี่คือหินใช่ไหม ผู้คน หิน อ๋อ เออ อันนี้มันมีอันนี้อันใหม่ โอ้ อันนี้อันใหม่ด้วย ผู้คนไปชนเผ่า นี่เป็นหินทั้งหมดเลย ต้นไม้มา อันนี้จะเป็นกึ่งๆแบบ ปราสาทใน ป่า หิน <laughs> หินเยอะ เรียบร้อย โอเค อันนี้จะเป็น มันไม่มีที่มันเป็นน้ำหรอ อยากได้น้ำอ่ะ เมื่อกี้มันมี water bridge มาด้วยอ่ะ Farm mill what's the point sad นี่ไง water โอเค อันนี้แต่ว่าให้สร้างแบบที่มันไม่มีไอ้ที่เป็นปราสาทเลย minimal ไหม น้ำ ชิปกู น่าจะได้เพิ่มแล้วปะ น่าจะเริ่มมีอะไรเพิ่มแล้ว เดี๋ยวไหนน้ำ อือฮึ ใส่น้ำได้ เฮ้ย มีปะ นี่ อันนี้เป็นทางเดินด้วย อือฮึ วางซ้อนได้แล้ว ใส่นี่ได้ด้วยแบบลิลลี่ <laughs> อยากได้น้ำอีกอะ Yes sir นี่มีทางแบบทางผ่าน นี่ทางเข้าปึ๊บ อ๋อ ไม่ได้วะ ต้นไม้ไป บ้านอยู่ไหน ไม่มีบ้าน ก็ บ้านคนเยอะๆตรงนี้ เพลินอยู่นะ พูดอะไรไม่ออกเลยวะ <laughs> หาไม่เจอว่ะ ตลาดเต็มเลย ผู้คน เรียบร้อย <laughs> เพลินดีว่ะ โอ้ถ้าเกิดมาเล่นยาวนี่น่าจะได้แบบ คือผมว่านะถ้ามันจะให้ดีอ่ะ มันน่าจะแบบว่ามีเป็นคอลเลกชันป่ะไม่มีเครดิต คือผมอยากให้มันมีแบบว่าเป็นเครดิต save ว่าเออเนี่ยคือไอ บิลที่เราทำไปแล้วอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยน่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเวลาของจริงอ่ะมันจะทำให้ใหญ่ได้มากแค่ไหน ผมอยากให้มันมีระบบที่เหมือนประมาณว่าเราเป็นชิ้นอย่างนี้ใช่ไหมเราทำเสร็จแล้ว แล้วแบบเราอยากจะแบบหยิบไอ้พวก save ที่เราทำขึ้นมาแอนก่อนๆอ่ะหยิบแล้วมาต่อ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 ข้างๆต่อต่อนู้นต่อตรงนี้ไปอ่ะแล้วให้มันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเป็นแบบเป็นเมืองใหญ่ๆเราก็เหมือนกับทำเป็นแบบเป็นแบบเล็กๆไปอันนี้คือ section เมืองนะอีกอันนึงคือเป็น section เกี่ยวกับน้ำอันนี้เป็นป่าอีกอันนึงเป็นแบบตลาดอะไรเงี้ยแล้วค่อยมารวมๆกันให้มันใหญ่ขึ้นนะอันนั้นนะผมว่าคอนเซปต์ดี ก็ ใช้ได้นะสำหรับผมผมชอบอะไรแบบที่แบบ <laughs> minimal minimal อย่างนี้แล้วด้วย ก็ ใครอยากลอง demo ก็ไปลองกันได้นะครับ Le Château น่าจะแบบว่าใครที่แบบชอบอะไรแบบชิลๆแบบเพลงฟังสบายๆแบบ ถอดสมองอ่ะ <laughs> นะ โอเคก็ ไปลองดูกันได้ Le Château โอเค คัดได้